พูดถึงในแวดวงการศึกษาของไทยนะครับคุณผู้ชมมันจะมีประเด็นหนึ่งที่หลายภาคส่วนเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกัน
อืม
อย่างบรรดาสสผู้แทนราษฎรต่างๆเนี่ยเขาก็อภิปรายพูดถึงปัญหานี้กันเยอะนะฮะถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยมันมีโปรแกรมประเมินสมรรถภาพนักเรียนมาตรฐานสากลหรือที่เรียกว่าพิซ่ารอบล่าสุดก็คือของปี 2022 ซึ่งเด็กไทยเนี่ยคะแนนต่ำลงมากที่สุดในรอบ 20 ปีทั้ง 3 ด้านเลยก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็การอ่านซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับสั่งการให้หน่วยงานต่างๆไปวิเคราะห์ความล้มเหลวนี้แล้วท่านขีดเส้นนะฮะว่าจะต้องสรุปแนวทางแก้ปัญหาให้เสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ครับ โดยวันนี้ในการมอบนโยบายให้ คณะกรรมการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าสสวทนะฮะรวมถึงบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเน้นย้ำนโยบายของกระทรวงที่วางนโยบายไว้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ให้เพิ่มเติมไปอีกในส่วนผลการประเมินพิซ่า 2022 ซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นที่เป็นห่วงเป็นที่สนใจของหลายภาคส่วน ท่านก็บอกว่าให้เอาผลการประเมินพิซ่าของรอบก่อนหน้าก็คือปี 2018 กับรอบล่าสุดปี 2022 เนี่ยมาวิเคราะห์ความล้มเหลวของทั้งฝั่งครูผู้สอนและนักเรียนซิจะได้หาทางในการยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ดีขึ้น ซึ่งการดำเนินการเนี่ยจะต้องเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้นะครับท่านจะได้นำเข้าเสนอครม.พิจารณาแล้วก็ไปใช้เป็นแนวทางให้กับสถานศึกษาต่อไป นอกจากนี้จะได้ใช้วิธีการให้โรงเรียนที่มีความพร้อมเนี่ยเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนที่อาจจะมีโอกาสน้อยกว่าแบบนี้ด้วยนะครับลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากรัฐมนตรีศึกษาครับ
อืม
โรงเรียนที่มีความพร้อมนะครับ ก็จะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง ของโรงเรียนที่อาจจะด้อยโอกาสกว่านะครับ ในการเข้าเป็นพี่เลี้ยงไม่ว่าจะในระดับของผอ.ดูแลผอ.อาจารย์ดูแลอาจารย์นะครับและนักเรียนก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะดูแลกันเป็นพี่เลี้ยงกันในการที่จะถ่ายทอดทางวิชาการกันนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีก็สั่งการไปก็คือให้เอา ผลนะครับในการดำเนินการของพิซซ่าปี 18 กับปี 22 มาเปรียบเทียบกัน ว่าหลังจาก 18 ไป 22 แล้วเนี่ยมีการดำเนินการอะไรไปบ้าง และอะไรที่เป็นปัจจัยแห่งความล้มเหลว
ทีนี้จริงๆแล้วด้วยเทรนด์ยุคนี้เนี่ยนะฮะ เป็นที่ต้องการมากเลยสำหรับแรงงานนักศึกษาที่จบด้านสายอาชีพหรือว่าสายอาชีวะโดยตรง
อา ครับ
แต่ประเด็นมันคือว่าจำนวนยังน้อยอยู่เนื่องจากผู้ปกครองหลายคนน่ะยังติดกับภาพลักษณ์เก่าๆว่าสายสามัญเนี่ยเหนือกว่านะฮะเรื่องนี้เนี่ยแนวทางในการจะเพิ่มจำนวนนักศึกษาสายอาชีพเนี่ยท่านบอกว่าก็ต้องเน้นทำความเข้าใจกับทั้งฝั่งเด็กและผู้ปกครองว่าจริงๆเรียนสายอาชีพเนี่ยจบแล้วมีงานทำไม่ตกงานแน่นอนนะแถมผลตอบแทนสูงด้วยรวมถึงจะเตรียมหารือกับสถานศึกษาในพื้นที่
อืม
EEC นะฮะเพื่อจะเตรียมพร้อมการพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองกับผู้ที่จะมาลงทุนในพื้นที่ EEC ประเทศเราด้วยครับ
มาต่อ